อีโอถึงขั้นต้องวิ่ง วิ่งไปไกลมากมันคงปวดขี้จริงๆ
วันนี้เราจะซื้อ prop สำหรับตรุษจีนค่ะ
ทุกคนคะต่อไปนี้เรียกฉันว่าแอมเบอร์วาเลนไทน์แม่รัตดามาด้วยเหรอคะ
รอดรอดไปนี่ลูก
รอดมันแดงมากทุกคน
อะไรแดงอ่ะเธอ
หัวนมฉันเอง
เอาฉันนึกว่า
ซึ่งไหล่กูกว้างกว่าหุ่นประมาณห้าเท่าอีกแล้ว นอกจากนี้สะโพกกูก็ใหญ่กว่าหุ่นสามเท่ายังไม่นับท้องน้อยของกูอีกเด้อว้ายอยากมีผัวว้าย อีเด็กคนมึงอยากมีผัวหรือมึงอยากมีแพ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่สำเพ็งนะคะ
ใช่ค่ะดูสิคะมีร้านค้ามากมาย
จริงด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปสำเพ็งนะคะโอริโอขอไปขี้ก่อนค่ะ
ไปค่ะ ทุกคนคะ อีโอถึงขั้นต้องวิ่ง วิ่งไปไกลมากมันคงปวดขี้จริงๆ
แม่มีสองบาทบ้าบาทหนึ่งก็ได้เขาไม่มีทิชชู่อีดอก
อีเด้อ ทุกคนคะแค่เริ่มก็เลิศแล้วของจริงนะคะอ่ะทุกคน อีโอกลับมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่คลองโอ่งอ่างแล้วก็ข้ามไปเป็นสำเพ็งเนาะจะเลยเป็นคลองอึ่งอ่างอีดอกไปถึงอึ่งอ่างเป็นล้านตัวอยู่ในคลอง
ตรงนี้เรียกว่าเป็นพาหุรัดได้ไหม
มันเป็นก้ำกึ่งระหว่างพาหุรัดกับสำเพ็งอ่ะ
ถ้างั้นเราจะเรียกมันว่าสัมหุรัต
หรือจะเรียกว่าพาหุเพ็ง
ก็ได้นะคะวันนี้สิ่งที่เราจะซื้อคืออะไรคะคุณโอริโอ
วันนี้เราจะซื้อ prop สำหรับตรุษจีนค่ะอุปกรณ์แต่งหญิงทั้งหมดที่เป็นเกี่ยวกับตรุษจีน
เราก็ต้องมีชุดกี่เผา
ที่ฉันอยากได้เป็นพิเศษเลยฉันอยากได้เบาๆเอ่อวิกที่เป็นหัวซาลาเปาตรงนี้
อ่
สองอันมันจะได้มีความหมวยขั้นสุด
สรุปแต่งออกมาเป็นอาตี
เดี๋ยวสรุปแต่งออกมาโคตรคมเข้มลาตินเลยอีดอก แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าที่สำเพ็งเนี่ย prop อุปกรณ์อะไรต่างๆนี่เยอะมากนะคะสะพานหันอ่าอันนี้ก็คือเป็นจุดท่องเที่ยวนะคะ
สะพานหันคือยังไงนะคะ
ก็คือสะพานมัน มันหัน
อันนี้ก็เทยหันค่ะ
ก็คือเป็นจุดท่องเที่ยวนะตอนนี้เขาก็เริ่มตกแต่งกันให้มันเหมือนกับมีความวัยรุ่นมากขึ้นเธอ
ไหน เริ่มเลยไหมคะสวัสดีค่ะ
มันอยากมาดูวิกที่มันเป็นเอ่อบันตรงนี้ค่ะของข้างอะค่ะนี่นะคะเราร้านแรกเลยเราประเดิมนี้เลยเรารู้สึก familiar มากเหมือนเราเกิดมาพร้อมกับสิ่งเหล่านี้เลยสิ่งที่ฉันตามหามาแล้วค่ะเอ๊ะแต่มันค่อนข้างที่จะเล็กกับหัวดิฉันไปหน่อยไหม
ไปตรุษจีนไหม
ตรุษจีน
ใช่เห็นเขาก็ใช้ไซส์เนี้ยกันค่ะเล็กๆน่ารัก
หรือว่าถ้ามันเบิ้ลสองชั้นได้ไหมคะเบิ้ลให้ใหญ่ขึ้นอีกได้ปะ
สองชั้นจะเป็นตัวนี้
อันนี้อันเท่าไหร่คะ อุ้ยได้เลยเนี่ย
อุ้ยน่ารักมากทุกคนเคยดูปุกก้าไหมคะมันมีมาแล้วเบาๆแล้วไหมคะอ่า
ก็คือร้านเดียวครบเลยเหรอ
ใส่หงแหก
โยทำของเขาหล่นนะคะ
คุณแม่ใส่ให้หนูดีกว่า
เออ
อ่า
อุ้ยเก๋อ่ะ
ของไห่เอ๋อหนาจาสุดฤทธิ์ ซึ่งตรงนี้สวยมากเลยอ่ะคุณพี่ขอลองได้ไหม
อะไรวะ
อาเธอลองบ้างดีกว่า ฉันชอบสีนี้จังเลยอ่ะ
หุยวาเลนไทน์นะทุกคนคะต่อไปนี้เรียกฉันว่าแอมเบอร์วาเลนไทน์อีหละชื่อเหมือนดาราหนังโป๊เวอร์ เราไปทำแบบโฆษณาแบบดีใจ
โอ้ยผมสวยจริง
หรือมีแบบยาวตรงเลยไหมคะมียาวตรงด้วยไหม หุยฉันนึก
อันนี้เป็นอันนี้เป็น
ฉันนึกถึงความแบบแม่มดหรือว่าฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงเธอเหมือนแม่นาคเวอร์ชันสาวเจริญปุระอ่ะ
สั้นไปฉันรู้สึกว่าฉันดูเป็นผู้หญิงมีความลับเวลาฉันผมดำสุดฤทธิ์อย่างเงี้ย
ทุกคนคะอาเธอร์เหมือนใครรู้ไหมคะเหมือนเวนเนสค่ะเวนเนส เอฟ โฟร์
แต่กูกลับรู้สึกว่ากูเหมือนพี่อยู่แรกๆใช่ใช่
อ่ะ
แต่มันก็ควรมีผมตรงแบบนี้บ้าง
ก็มีก็ควร
อาริอาน่า is that you ใช่อาริอาน่าจริงๆด้วย คุณพี่คะหนูขอขำได้ไหมครับ อันนี้ทรงอะไร
อันคือ
ไม่ได้สระผม
มึง
กี้มันคือ ponytail เมื่อกี้อ๋อ
ตัวโชว์ตัวโชว์ เออ แบบว่าเวลาคนผมเสียใช่ไหมอ่ะใส่นี่ไปปุ๊บ
อ๋อเป็นตัวอย่างว่าผมเสียตกใจฉันนึกว่าเป็นทรงที่พี่เขาขาย
อุ๊ยอุ๊ยเดจังกึมเหรอ
อูนาราอูนาราอูนา
อุ๊ยบ้านนี้
แม่ลัดดา
อุ๊ย
แม่ลัดดามาด้วยเหรอคะ
อ่ะรอดรอดไปนี่ลูก รอด ไปเปิดประตูให้เพื่อนหน่อยลูก
ผู้ชายก็ซื้อที่เป็นผู้ชายแท้แล้วคนที่ซื้อคือเป็นตำรวจเป็น feel แบบนอกเครื่องแบบ อีดาทัดดาบุษยา
อย่างเช่นพวกเราอย่างเช่นพวกเรายังไงล่ะ พวกแกไม่รู้เหรอพวกฉันเป็นตำรวจปลอมตัวคอฝอ
ทัดดาบุษยา น่าเกลียด
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ เอ๊ะตอนแรกมันจะซื้อของตรุษจีนอย่างเดียวนี่คะเริ่มมีขนตาปลอม
อันนี้อร่อยเธอกินอร่อยดี
อ๋อ
เป็นขนมกรุบกรอบรูปร่างคล้ายขนตา
แหวนเพียบเลยนะคะทุกคน นี่นี่เป็น feel โบจีนอะไรอย่างงี้ไหมโบจีนอะ
เดี๋ยวเราไปดูกี่เพ้าของเราก่อนว่ากี่เพ้าเราเวอร์ยังถ้ายังไม่เวอร์ก็ค่อย accessory เพิ่ม
ได้
เพราะว่าราคาค่อนข้างแรง
เอา
นิดๆ
กระเทยก็จะเลือกสิ่งที่ทำให้ดูเป็นผู้หญิงมากที่สุดก่อน
ซึ่งก็คือกางเกงใน ตรง jockstrap
กางเกงในแบบแทบเดียว หลังจากที่รอบที่แล้วไปเดินเจเจกันแล้วก็เสื้อผ้าไม่เอื้ออำนวยกับการลองใดๆทั้งสิ้นนะคะรอบนี้ก็เลยแต่งตัวให้ดูสบายที่สุด
พวก accessory ที่เป็นทองหยองอะไรเงี้ยเขามีเยอะมากเลยเนาะมันสามารถแบบ adapt ใส่อะไรได้เต็มที่มาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชุดกับวิกนะคะ
ๆใช่ค่ะ
พอส้นสูงเราใส่คู่เดิมอยู่แล้ว
ใช่เราเวียนกันอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเดินจะสุดทางแล้วค่ะก็ยังไม่เห็นกี่เพ้าเลยที่สถานที่ที่เราบอกว่ามันมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันกลับไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเราต้องเอาผ้ามาตัดเองค่ะทุกคนถ้าเราเจอหนึ่งที่นะเราจะเจออยู่เป็นร้อยที่เลย
ใช่
นี่ยังไม่เจอเลยแม้แต่ตัวเดียว
ขนาดเดินมายังเพิ่งเจออั่งเปาแค่ร้านเดียวด้วยซ้ำ
มึงจะพีคมากถ้าเกิดว่าเจอแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยแย่งกันใส่ วันนี้เป็นวันแรกเลยเนาะที่เรามาทำคอนเทนต์โดยที่เราไม่ตามหารักแท้ ซึ่งแปลกมาก
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเจออะไรแดงๆแล้วค่ะแต่เป็นเกี่ยวกับวาเลนไทน์ทั้งหมดไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับจีนเลยดูสิ
กูว่า
แดงๆทั้งหมดแต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการเลย
หรือ
เจอรักแท้ว่ะ
แต่ว่าเป็นต่างชาติ
ได้ถึงแม้จะต่างชาติคนละชาติพันธุ์แต่เราก็รักกันได้
ใช่เพราะกระเทยไทยเป็นมิตรกับกระเทยทั่วโลกบอกกระเทยไทยเป็นมิตรกับกระเทยทั่วโลกอีดาเห็นเพื่อนกูไปเกาหลีโดนกระเทยเกาหลีบีบคอเยอะ ไปหรือเปล่าอุ้ยวิกเยอะมาก
ไม่เอาเราซื้อถ้ามันถูกกว่าเราจะเจ็บใจอะทุกคนเก็บใช่ปะถ้าเกิดว่าเราซื้อปุ๊บเราจะไม่มองสิ่งนั้นเลยเพราะถ้าเรามองปุ๊บแล้วไปเดินเข้าไปถามราคาปุ๊บเจ็บใจทันทีเลยเฮ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
ตัวนี้น่ารักก็เท่าไหร่อ่ะห้าหนึ่งสี่ห้า
เมื่อกี้ตอนเราซื้อราคาร้านแรกเท่าไหร่นะคะเจ็ดสิบพอเดินมาถามร้านนี้เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบป่ะ ร้อยสี่สิบห้า
ใครยังเชื่อ ค่ะทุกคนการมาเยาวราชการมาสำเพ็งอ่ะสิ่งที่หาง่ายที่สุดอ่ะจากที่เราจะมาหากี่เพ้ากลับกลายเป็นมะยมดองค่ะ มีเยอะมากเดินไปตรงไหนก็คือมีรถเข็นขายมะยมดองอย่างเยอะ
แดงมากทุกคน
อะไรแดงอ่ะเธอ
หัวนมฉันเองอ้าว
เอาฉันนึกว่าเมนหมา
แล้วอีดาผู้ชมไปย้อนดูคลิปที่กูถอดเสื้อทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านมดำมาก
นมมึงน้ำตาลมากโกโก้พันสึ
พอมาโซนจีนแล้วก็รู้สึกว่าแถวนี้ต้องมีรักแท้แน่เลยเนอะ
ไอ้เจ้าตี
โบ ซีโอก็เป็นไอตีคนหนึ่งด้วยซ้ำตีโยเสือก
จะเลยเดินมา อยาก
ต้องการไอตีเหมือนกันกูไม่เข้าใจเลย
ก็เพราะว่าฉันอะจะเอาวิกแปะผมมาแปะหัวแล้วฉันก็จะเป็นเต้าหมวยแล้วไงล่ะ
มันก็ต้องคู่กันเหรอ
ใช่อุ้ย
อุ้ยนี่ไงกี่เผา
หันไปเร็ว
เจอแล้ว เราจะใส่ได้จริงๆเหรอ เอาดีๆโอริโอสวัสดีค่ะกี่เผานี้ขายยังไงอะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ
ชุดละสี่ร้อยห้าสิบอะคะ
มีกี่เพ้าไซส์ผู้ชายไหมคะ ไซส์ใหญ่ที่สุดไซส์อะไรเอ่ย เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
สี่ เอ็กซ์ แอล โอ้ยได้นี่ไง ได้เลย
แต่อยากได้สีแดงเลยอ่ะ
ใช่อยากได้สีแดงเหมือนกัน
ตอนนี้ก็สี เอ็กซ์ แอล อ่ะ
ได้ มึงได้เลยอาเธอร์สวยด้วย
อุ๊ยตัวนี้ไฮโซมาก ตัวนี้เป็นลายมังกรกับหงส์ด้วยค่ะทุกคน
สองตัวเท่าไหร่เอ่ย
สองตัวแปดร้อย
เจ็ดห้าได้ไหมคุณพี่ เจ็ดห้าได้ไหม ไม่ได้หรอเนี่ยซื้อเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
อุ้ย อุ้ย
ถ้าใส่ชุดนี้ได้ก็คือปังแน่นอน
อันนี้มีไซส์ผู้ชายไหมคะ
มีค่ะ
มีได้หรอ
เออถ้าอันนี้มันจะเป็น free size จ้ะ
ดีไซน์หรอ มันคือมันยืด
ใช่ใช่
ไม่ถ้าถ้าถ้า free size เราน่าจะใส่ไม่ได้
ใครใส่อ่ะ
หนูเอง
ก็น่าจะได้นะอกเท่าไหร่อ่ะอกไม่
หกประมาณสี่สิบเก้า ซึ่งไหล่กูกว้างกว่าหุ่นประมาณห้าเท่าอีเด้อ นอกจากนี้สะโพกกูก็ใหญ่กว่าหุ่นสามเท่า ยังไม่นับท้องน้อยของกูอีกอีเด้อ
ไม่มีอะไรที่เข้ากันได้และสวมลงไปได้เลยแต่คุณพี่บอกว่า
ยืด
ยืดแค่เพียงเพราะคำเดียวเพราะคำว่ายืดได้ เราก็สามารถใส่ได้แล้วกับคำว่า free size นะคะ
สรุปคุณพี่หมายถึงยืดได้หมายถึงตอนซักเสร็จแล้วยืด แต่เราจะไม่สามารถลองได้เลยเนาะ
ตอนนี้นะคะเราเจอแหล่งที่ขายกี่เพ้าแล้วแต่ว่าเรากำลังจะเดินดูที่ถูกที่สุดแล้วก็ไซส์ก็ใหญ่ที่สุดที่พวกเราใส่ได้
แล้วก็ แต่ว่าเราต้องซื้อชุดแปดร้อยบาทนะสินะโอริโอโดยที่เราไม่ได้ลองด้วยซ้ำแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเราซื้อใหญ่ไว้ก่อนแล้วเราไปเข้ารูปเข้าทรงหรือเก็บได้
ใช่ ได้เพราะว่าเราอยากเน้นสวยแบบให้มันสวยบ้าง
เพราะพวกเราขายตลกให้พวกเธอดูมาบ่อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
ใช่
วันนี้เราจะขายสวย
ซึ่งแค่คำพูดที่เมื่อกี้ออกจากปากก็ยังตลกแล้วอะ
ก็ออกมาก็ตลกไปยีดอก อีดอกเหมือนต้องคำสาปไม่มีทางสวย
มารับของที่ฝากไว้ค่ะ
คุณพี่คะเอา สี่ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
ตอนนี้คือมี question ในหัวตลอดเวลาว่ากูจะใส่ได้จริงๆหรอ กูจะใส่ได้จริงๆใช่ไหม
ต่อให้ใหญ่ที่สุดแล้วอะเหรอ
ใช่ ตัวสาวเฉีย กี่บาทคะ เป็นนี้ยี่ห้อ
ร้านก๋วยจั๊บนายเอกนะคะ เป็ดพะโล้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเก๊กฮวยเย็นหนึ่ง
ก๋วยจั๊บไม่เอาเครื่องในเก๊กฮวยเหมือนกันคือการใส่กี่เพ้าของดิฉันนะคะอะไรที่ควรนูนเสือกไม่นูนอะไรที่ไม่ควรนูนเสือกนูนหน้าอกหน้าใจควรที่จะแบบบึบบับออกมาแล้วก็ตรงเต้าก็ควรที่จะเรียบเนียนแต่อันนี้กลับกันเลยค่ะตรงนี้แบนมากแต่ตรงนี้ปูดมากเก๊กฮวยสองยังมาได้ ยังไม่ได้เลย
อุ้ย เจ็ดสิบจริงเหรอของกูได้หลายน่องอยู่นะมึง
เขาเขียนว่าเจ็ดสิบถึงร้อยอ่ะเนี่ยซึ่งแล้วแต่อารมณ์ของคนเห็นหน้ามึงอาจจะอยากร้อยหนึ่งก็ได้
กูหันไปกูหันไปเมื่อเราหน้าเราหันมาพอดีแล้วมองตากูพอดีแล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุใดนะทุกคนกูจะแกล้งถ้ามันพูดต่อแล้วก็เขาไม่รู้เรื่องเพราะกูอยู่ใกล้เหี้ย
แต่คนที่ใกล้กว่าคือกู
แต่ แล้วหันหลังด้วยซ้ำ
นั่งนั่ง แล้วเหมือนในหนังอะพวก
เป็นเลือดเต็มหน้ากูเลยกูแล้วยี่โอก็รู้ตัวทีก็คืออยู่บนสวรรค์แล้ว
ใช่มองตัวเองออกจากร่างแล้วก็มองมาแบบไม่จริงฉันจะพยายามกลับเข้าร่างนี้ให้ได้ฉันรักร่างนี้มาก
แม้มันจะรูบานหน่อยด้านหน่อย
แต่ฉันก็รักร่างนี้มาก
แล้วถ้าเกิดว่าเธอเสือกไปกลับเข้าไปในร่างของหมาตัวหนึ่ง
เหมือนก็คือจะเป็นหมาที่ตูดบานสุด
เก็บเงินด้วยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ผมสั้นจัง
มองแบบนั้นนะอยากมีรักเหรอวะ
อยากมีเรื่องหรืออยากมีรัก
ตำนานเวอร์กระเทยซอยเสือใหญ่อีดาหน้าเสียเลยอีดา
ทำไมนะ
คนงานบ้านกูกระเทยจากเสือใหญ่เนี่ยเดินอยู่ตรงข้ามบ้านกูเดินออกมาจากโลตัสแล้วก็แบบแซวกันเหมือนพวกเราเนี่ยอีดา ก็ตะโกนมาที่ฝั่งบ้านกู ว้ายอยากมีผัวว้าย อีดาคนงานบ้านกูแล้วเขาก็มองหน้ากันแล้วเขาตะโกนไปมึงอยากมีผัวหรือมึงอยากมีแพร มึงอยากมีผัวหรือมึงอยากมีแพร ตอนนี้มันก็เริ่มใกล้ปิดแล้วอะมันดูเงียบๆลงนิดนึง
ใช่ ใช่ใกล้ปิดละเขาตัวอย่างเขาปิดสี่ห้าโมงแล้วค่ะทุกคนกลับมาที่สะพานหันอีกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใกล้ๆห้าโมงร้านเขาก็ปิดกันหมดแล้วเนาะสุดท้ายแล้วที่เมื่อกี้เราหารองเท้ากับถุงเท้าใช่ไหมเราก็ได้มาจริงๆคนละคู่ซึ่งสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยเดี๋ยวไม่แพงเลยเธอน่ารักอะดูสิน่ารักเวอร์
อุ้ยคุ้มแล้ว
ก็
สิ่งที่ฉันชอบที่สุดของวันนี้ก็คือการซื้อเครื่องประดับแบบว่า ซื้อได้ไม่อั้นเพราะมันแค่ชิ้นละสิบบาทอะทุกคนฉันชอบมาก ฉันก็เลย F ไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะที่ เยโอ F ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ก็ใช้เงินไปประมาณคนละตกคนละเกือบเกือบพันแต่เสื้อผ้าก็ถือว่าคุ้มนะ
ใช่
ถือว่าโอเคนะสำหรับการได้ทำคอนเทนต์ด้วยเนาะก็จะเหลือแค่ค่าจอดรถนี่แหละค่ะ
คุ้มถือว่าโอเคเลยใช่ก็ ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทชั่วโมงละห้าสิบค่ะก่อนจากกันไปนะคะทุกคนก็
ข้อคิดวันนี้คืออะไรดีคะคุณโอริโอ
คืออะไรดีคะอาเธอร์
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะคะก็คือการที่เราไปในแหล่งที่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะได้เจอกับสิ่งที่เราต้องการอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ของจองเลย
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่องของเราก็จะได้ดังๆปังๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะดูคลิปเราแล้วถ้าสนุกก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูด้วยเนาะ
พบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ